นิทานลูกส้มขอเสนอเรื่อง บุญกตัญญู ครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานนัก มีหญิงคนหนึ่ง เธอนั้นเป็นลูกของคนยากคนจน ชีวิตของครอบครัวเธอลำบากมาตั้งแต่ยังเล็ก ตั้งแต่เธอนั้นเกิดมาก็ไม่เคยมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่สุขสบายเหมือนดั่งเช่นผู้อื่นเลย พ่อกับแม่ของเธอนั้นก็พยายามทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุด และเธอก็ไม่เคยโทษพ่อแม่เลย หล่อนมีชื่อว่านกเอี้ยง นางนกเอี้ยงนั้น ด้วยความที่ตั้งแต่ชีวิตตอนเด็กๆ เธอไม่เคยได้กินดีอยู่ดี ไม่เคยได้กินอิ่มนอนหลับสนิทใจ เพราะหากช่วงกลางคืนนั้น ช่วงฤดูหนาวพัดผ่านเข้ามา บ้านของเธอก็จะมีแค่เพียงผ้าห่มบางๆ ไว้ห่มกันหนาว ต้องมานอนข้างกองไฟ อาจจะต้องระวังไฟไหม้สักหน่อย หรือช่วงฤดูฝน บ้านของเธอนั้นก็มีฝนตกรั่วซึมลงมา นอนก็ไม่หลับ จะกินจะนอน ก็อยู่อย่างยากลำบาก ข้นแค้นยิ่งนัก ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้เหมือนบ้านคนอื่นเขา มีเพียงตะเกียงอันเก่าๆ ที่ต้องไปหาซื้อน้ำมัน มาคอยเติมใส่จะใช้ได้ น้ำมันพืชนั้น ราคาก็ไม่ใช่ถูก เพราะบ้านของเธอก็ไม่ค่อยมีเงินมีทอง ลำพังหาซื้อข้าวกินก็ยังไม่พออยู่แล้ว นกเอี้ยงก็จะคอยไปขอรับข้าวสารฟรี จากที่ที่เขาแจกมากมาย สะสมอย่างละนิดละหน่อยมาไว้อยู่กิน เธอจะคอยหาข่าวคราวว่าที่ใดนั้น มีแจกข้าวสาร เธอก็จะไปที่นั่นเสมอ ต่อให้ต่อคิวเป็นร้อยๆคน เธอก็ต้องยืน ยืนตากแดดจนเป็นลมก็ต้องอยู่ เพื่อให้ตนได้มีชีวิตที่อยู่รอด ได้ข้าวสารกลับมากรอกหม้อ อีกอย่างผู้เป็นพ่อแม่ก็แก่ชรามากแล้ว ทำงานทำการก็ไม่ไหว ลำพังเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ก็มากพอแล้ว ตอนนี้เมื่อถึงเวลานกเอี้ยงโต เธอจึงต้องหาเลี้ยง และหาเงินมาดูแลครอบครัว ตอนยังเล็ก ผู้เป็นพ่อแม่ต้องคอยเลี้ยงดูลูกให้ดีที่สุด พอลูกโตขึ้น ลูกก็ต้องทำหน้าที่เลี้ยงดูพ่อแม่คืนให้ดีที่สุดเช่นกัน ชีวิตวนเวียนไปมาเช่นนี้ เป็นสัจธรรมของมนุษย์ หากลูกเต้าคนไหนไม่ดูแลผู้เป็นพ่อแม่ของตน ก็จะถูกตราหน้า และผู้คนต้องว่าอย่างแน่นอน ว่าเป็นลูกอกตัญญู ลูกเนรคุณ แต่นกเอี้ยงเธอนั้นเป็นคนที่ดี ต่อให้จะมีครอบครัวที่ลำบากยากจนก็ตาม เธอได้รับการสอนสั่งจากผู้เป็นพ่อแม่อย่างดี ว่าถึงจะจนนั้น ก็อย่าไปฉกฉวยขโมยเอาของใคร ให้หาเงินหาทองด้วยอันบริสุทธิ์ใจ และทำงานอย่างสุจริต พ่อแม่ของเธอนั้น ได้รับจ้างทำงานหนักแค่ไหน ได้เงินมากน้อยเพียงใด จนตอนนี้เรี่ยวแรงของท่านทั้งสองก็หมดลง เพราะด้วยความแก่ชรา ใช้แรงทั้งหมดในวัยหนุ่มสาว เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูลูกน้อยจนเติบใหญ่ ร่างกายที่แข็งแรง กลายเป็นไม่มีเรี่ยวแรง อาชีพของพ่อแม่นั้นลาออกไม่ได้ และอาชีพของลูกก็ลาออกไม่ได้เช่นกัน ที่จะต้องคอยดูแลพ่อแม่เป็นการตอบแทนให้ดีที่สุด แม่จ๋า เดี๋ยวนกเอี้ยงกลับมานะจ๊ะ นกเอี้ยงจะออกไปหางานที่บ้านป้าแจ๋วสักหน่อย เห็นแกบอกว่ามีคนมาถามหาคนงาน ให้ป้าแจ๋วฝากงานให้นะจ๊ะแม่ ทำงานอะไรล่ะลูก เห็นว่าปลูกองุ่นจ้ะ แต่ไปกลับนะจ๊ะ พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะเจ้านายเขาให้เลิกประมาณ 16 นาฬิกาจ้ะ แม่กับพ่อกินข้าวอยู่บ้าน หนูทำกับข้าวไว้รอ ไว้ให้พ่อกับแม่ได้อิ่มทุกมื้อแล้วนะจ๊ะ อยู่ในหม้อโน้น เดี๋ยวเย็นๆกลับมา หนูจะรีบกลับมาทำอาหารช่วงค่ำให้พ่อกับแม่ใหม่นะจ๊ะ หากมีเรื่องด่วนอะไร ฝากป้าแจ๋วไปบอกหนูได้เลยนะจ๊ะแม่ เมื่อเธอพูดคุยกับพ่อแม่เสร็จสิ้นแล้ว นกเอี้ยงก็รีบไปสมัครงาน และก็ได้ทำงานที่สวนองุ่น เธอนั้นทำงานทุกหน้าที่ ทุกอย่างอย่างขยันขันแข็งโดยไม่ย่อท้อ หากคนงานคนไหนทำงานไม่ไหว เธอก็จะขอรับทำหน้าที่แทน บางวันนั้นมีไข้อยากจะลาหยุดเพียงใด แต่เธอก็ไม่ยอมที่จะหยุด แต่หากมีคนงานที่เขาลาป่วยนั้น เธอก็จะขอชดเชยแทน เพื่อตัวเธอนั้นจะได้รับค่าแรง2เท่า นกเอี้ยงเป็นเด็กที่ดี ทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพราะชีวิตเธอนั้นลำบากมาตั้งแต่ยังเด็ก เธอจึงไม่สนใจและไม่กลัวความเหนื่อยล้า ต่อให้ร่างกายของเธอจะหมดเรี่ยวแรงแค่ไหน เมื่อเธอนึกถึงหน้าผู้เป็นพ่อแม่ นกเอี้ยงก็จะมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาทันที เด็กหญิงผู้นี้ ทำให้คนในสวนองุ่นต่างรักและเอ็นดูเธอเป็นอย่างมาก ผู้คนมักจะทำกับข้าวกับปลามาเผื่อเธอได้กิน พร้อมกับคนงานบางคนนั้น เขาเคยแอบเห็นเธอนั่งกินข้าวเปล่าคลุกกับพริกป่นผสมน้ำปลา เพื่อให้ตนเองนั้นได้อิ่มท้องและประทังชีวิต เธอไม่มีกับข้าวกับปลาอย่างดี อร่อยอร่อยเหมือนคนอื่นเขา เพื่อนร่วมงานที่เห็นนั้นจึงเห็นใจเธอเป็นอย่างมากเมื่อได้พบเธอ และอีกอย่างนกเอี้ยงก็เป็นคนดี เขาจึงนำอาหารมาเผื่อแผ่แบ่งปันแก่เธอ จนต่อมาเธอทำงานอยู่ที่นี่ได้มาหลายเดือนแล้ว ด้วยความที่เธอได้กินเพียงข้าวคลุกกับพริกป่นน้ำปลาบ่อยๆ จึงทำให้นกเอี้ยงหมดเรี่ยวแรง เกิดเป็นลมระหว่างทำงาน คนงานก็ต่างพากันรีบมาช่วยพยุงตัวเธอ เมื่อเจ้านายมาพบ จึงให้นำตัวเธอไปนอนที่ห้องพัก เพื่อปฐมพยาบาลเสียก่อน เขาจึงถามไถ่กับคนงานที่สนิทกับเธอว่านกเอี้ยงมีโรคประจำตัวหรือไม่ คนงานก็ได้บอกเจ้านาย ว่านกเอี้ยงนั้นเป็นลูกคนยากคนจนที่ต้องดูแลพ่อแม่แก่ชรา ทุกวันเธอจะมาทำงานนั้น จะมีข้าวสวยห่อมา กินกับพริกป่น น้ำปลาทุกวัน บางวันเพื่อนร่วมงานก็แบ่งกับข้าวให้กินบ้าง แต่ก็ไม่สามารถแบ่งให้กินได้ทุกวัน เพราะต่างคนก็ต่างกัดฟันสู้ชีวิตเช่นกัน เมื่อเจ้านายได้ยินเช่นนั้น จึงรู้สึกเห็นอกเห็นใจลูกน้องทุกคนเป็นอย่างมาก เขาเลยคิดมาได้ ทุกคนจ๊ะ นับตั้งแต่นี้ฉันกับครอบครัวจะทำอาหารมาแจกจ่ายให้พนักงานทุกคนครบ3 มื้อ ข้าวฉันซื้อมาเป็นกระสอบใหญ่ๆ คนไหนมาถึงคนแรก ก็มาตั้งข้าวหุงข้าวไว้รอเพื่อนๆกันด้วยนะจ๊ะ เราอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัว ใครมาถึงคนแรกก็ตั้งข้าวรอ ส่วนกับข้าวฉันจะให้ที่ร้านทำหม้อใหญ่ๆมาส่งไว้ ในเวลาช่วงแต่เช้า ทุกคนมาถึงก็กินข้าวที่นี่กันได้เลยนะ ฉันกับครอบครัวก็ช่วยทุกคนได้เท่านี้ล่ะ แล้วหวังว่าทุกคนจะทำงานให้ฉันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะจ๊ะ ลูกน้องทุกคนก็ต่างปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างมาก ที่ได้รู้จักเจ้านาย ทั้งมีพระเดชพระคุณเช่นนี้ แถมยังเป็นคนดี เห็นอกเห็นใจลูกน้อง ลูกน้องทุกคนในสวนองุ่น ต่างพากันทำงานอย่างขยันขันแข็ง ไม่มีใครแก่งแย่งชิงดีกันเลย ไม่มีคนงานที่เกี่ยงงานและคอยอู้งานเลยด้วยซ้ำ เมื่อนกเอี้ยงรู้สติตนตื่นขึ้นมานั้น เจ้านายเห็นจึงถามไถ่เธอไปว่า นกเอี้ยงจ๊ะเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเหนื่อยละสิ กินข้าวก่อนนะฉันสั่งข้าวมาให้กินจะได้มีแรงทำงาน นกเอี้ยงขอโทษนะคะคุณนาย ที่เป็นลมทำให้คุณนายเดือดร้อนอย่างนี้ นกเอี้ยงรีบไปทำงานเดี๋ยวนี้ละค่ะคุณนาย ไม่ต้องจ้ะไม่ต้องฉันไม่ได้ให้เธอรีบไปทำงานซะหน่อย เพื่อนๆร่วมงานของเธอน่ะเขารักเธอมากนะจ๊ะ เล่าให้ฉันฟังทุกเรื่องราวของเธอทั้งหมดแล้วล่ะ เธอนี้ช่างเป็นเด็กดีจริงๆนะตั้งแต่นี้ไปเธอมากินข้าวที่นี่ได้3 มื้อฉันเลี้ยงอาหารทุกคนฉันบอกทุกคนไปหมดแล้วล่ะ ตอนที่เธอหลับน่ะ ตั้งแต่นี้ไปเธอไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารการกินอะไรอีกแล้วไม่ต้องห่อข้าวมากิน ส่วนตอนเย็นๆน่ะเธอก็ตักกับข้าวกับปลาไปให้พ่อกับแม่ได้กินนะฉันอนุญาต นกเอี้ยงได้ยินเช่นนั้นถึงกับน้ำตาซึมปลื้มดีใจเป็นอย่างมากที่เจ้านายของเธอเอ็นดูและมีน้ำใจกับเธอและเพื่อนร่วมงานได้ถึงขนาดนี้ เพื่อนร่วมงานก็ต่างพากันพูดไถ่ถามนกเอี้ยง ไอ้นกเอี้ยงเอ้ย ถ้าไม่ได้เธอนะพวกเราคงจะไม่ได้ผลพลอยได้แบบนี้หรอกขอบใจนะที่เธอเป็นลม <laughs> แซวเล่นนะเจ้านายเราอ่ะดีจะตาย เราทำงานตอบแทนเจ้านายกันเถอะมามามา ฉันจะตั้งใจทำงานให้อย่างดีเลยล่ะ เจ้านายมีพระคุณ แถมยังให้ฉันห่อกับข้าวไปให้พ่อกับแม่อีกไม่รู้จะตอบแทนท่านยังไงแล้ว ได้แต่ทำงานอย่างเต็มที่และให้ดีที่สุดแหละเนาะ งั้นพวกเราทำงานกันเถอะนะเจ้านายท่านมีเมตตากับพวกเราจริงๆเมื่อลูกน้องทุกคน ได้พบกับเจ้านายที่ดี จึงทำให้พวกเขาเหล่านั้นตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่สุดความสามารถ และสุดกำลังกายกำลังใจ โดยที่ไม่มีการอู้งานเลยและตั้งแต่นั้น ผลผลิตขององุ่นที่สวนแห่งนี้ก็ออกมาเป็นที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมาก ได้ผลผลิตมากมายกว่าเมื่อก่อน เมื่อได้ผลผลิตมากขึ้นและได้กำไรมากขึ้นนั้น ทำให้ผู้เป็นเจ้าของไร่องุ่นแห่งนี้ปันน้ำใจให้แก่ลูกน้องทุกคนที่ทำงานอย่างเหนื่อยมากกว่าปกติ เขาได้ให้ค่าแรงพิเศษเพิ่มขึ้นแก่ผู้คนที่ทำงาน และทุกๆปีเจ้านายคนนี้ก็จะจัดเลี้ยงสังสรรค์ใหญ่โตและมอบของกำนัลเล็กๆน้อยๆเป็นการตอบแทนให้กับลูกน้องทุกคน ต่อมาไม่นานนกเอี้ยงก็ทำงานเก็บเงินอยู่ที่นี่เพื่อเลี้ยงดูพ่อแม่ เวลาผ่านไป2 ปี พ่อแม่ของเธอแก่ชรามาก แล้วก็เกิดป่วยเข้า เธอจึงเดินมาหาเจ้านาย แล้วก็จะขอลาออก เพื่อจะต้องกลับไปดูพ่อแม่ตลอดเวลาที่บ้าน เพราะพ่อแม่นั้น แก่ชรามาก คุณนายคะ นกเอี้ยงจะต้องขอลาออก ใจนกเอี้ยงก็ไม่อยากจะลาออกเลย คุณนายมีพระคุณกับนกเอี้ยงมาก แล้วจะลาออกทำไมล่ะจ๊ะนกเอี้ยง เงินทองก็ยิ่งไม่ค่อยมี แล้วเธอจะไปทำงานที่ไหน ฉันก็เสียดายเธอมากนะ เธอเป็นคนทำงานดีจริงๆ อย่าออกไปเลยนะ พ่อกับแม่ของนกเอี้ยงป่วยหนักค่ะ นกเอี้ยงจะต้องคอยไปดูแลท่าน ทิ้งไว้ให้อยู่ที่บ้านเพียงลำพังไม่ได้แล้ว ต้องคอยไปเฝ้าดูตลอดเวลา เกรงใจเจ้านายนะคะ ที่นกเอี้ยงจะต้องเที่ยวไปเที่ยวมา นกเอี้ยงขอตัวก่อนนะคะเจ้านาย เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะนกเอี้ยง ถ้าอย่างนั้นฉันขออะไรเธอสักอย่าง กลับคืนเท่าที่ฉันเคยให้เธอไปได้ไหมล่ะ เจ้านายอยากได้อะไรคะ เจ้านายบอกนกเอี้ยงได้เลย นกเอี้ยงยินดีทำให้เจ้านายนะคะ ขอให้เธอพาพ่อและแม่ของเธอ มาเลี้ยงดูที่ไร่องุ่นของฉันจะได้ไหม โรงนาของฉันยังว่างอยู่ ในนั้นมีที่หลับที่นอน มีห้องอย่างดีให้ได้อยู่อาศัย เธอมาอยู่ซะที่นี่ และพ่อแม่ของเธอก็เอามาอยู่ด้วย แล้วเธอก็ทำงานที่นี่ต่อ เพื่อเฝ้าสวนองุ่นของฉันจะได้ไหมจ๊ะ นกเอี้ยงเกรงใจเจ้านายค่ะ เจ้านายมีพระคุณกับนกเอี้ยงมากจนนกเอี้ยงละอายแก่ใจเหลือเกิน ยังจะต้องเอาพ่อแม่มาให้ลำบากเจ้านายอีก นกเอี้ยงเอ๋ย ฉันไม่มีครอบครัวอะไรมากมายนักหรอก และอีกอย่างลูกชายของฉันก็ไปอยู่ต่างเมืองโน้น ฉันอยู่กับสามีก็มีอายุมากแล้ว ดีซะอีกที่เธอมาอยู่ใกล้ๆ จะได้คอยดูแลฉันกับสามีด้วยไง นี่ก็เป็นการตอบแทนฉันอย่างหนึ่งนะนกเอี้ยง คำพูดของเจ้าของไร่องุ่น จึงทำให้เธอสบายใจเป็นอย่างมาก เธอจึงตัดสินใจ ตบปากรับคำเจ้านาย และตอบรับไปรับพ่อแม่ของเธอมาอยู่ที่ไร่องุ่นนี้ พร้อมกับทำงานอยู่ที่นี่ จนเวลา3 ปีผ่านไป พ่อแม่ของเธอนั้นสิ้นลมจากไปในที่สุด และก็ได้ฝากฝังนกเอี้ยง ไว้กับผู้เป็นเจ้าของไร่องุ่นนี้ ฝากดูแลลูกสาวของตน และสั่งเสียลูกสาวของตนก่อนจะจากไปว่า
นกเอี้ยงเอ้ย คุณนายท่านมีพระคุณกับพวกเรามากนะ ลูกจงรักภักดีกับเจ้านาย และดูแลท่านให้ดีนะลูกนะ ทำงานให้ท่านให้ดีที่สุด อย่าให้ท่านเป็นทุกข์ใจ และดูแลให้ดีที่สุดด้วยนะลูกนะ พ่อกับแม่มีความสุขที่ได้เห็นลูกอยู่ที่นี่ ขอให้ลูกอยู่ดีมีสุข แล้วก็อยู่ที่นี่ ดูแลท่านและครอบครัวของท่านนะลูกนะ แม่จะได้หมดห่วง
คำพูดของพ่อแม่เธอนั้นยังติดตาฝังใจนกเอี้ยงเสมอ คำสั่งเสียสุดท้ายและคำบอกสอนให้ลูกเป็นคนดีกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ ทำให้นกเอี้ยงนั้น ได้อยู่ที่นี่ทำงานตอบแทนเจ้านายเจ้าของไร่นี้ และในที่สุด นกเอี้ยงก็ได้ดูแลที่ไร่องุ่นนี้จนได้กลายเป็นหัวหน้าคนงาน ลูกน้องทุกคนก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของนกเอี้ยง เธอไม่เคยถือตัว ว่าตนนั้นเป็นหัวหน้าคนงานเลย นกเอี้ยงทำงานหามรุ่งหามค่ำ ทำทุกอย่างมากกว่าคนงานที่ได้รับค่าแรงรายวันเสียอีก เหมือนดั่งเช่นไร่องุ่นนี้เป็นสวนของตนเองอย่างไรอย่างนั้น นกเอี้ยงไม่เคยปล่อยปละละเลยหน้าที่ ดูแลองุ่นทุกต้นให้ดีที่สุด เท่าที่เธอจะทำได้ รวมถึงดูแลคุณนาย ครอบครัวเป็นอย่างดีเสมอ ต่อมาคุณนายผู้เป็นเจ้าของสวนองุ่นนี้กับสามีแก่ชราลงมาก บุตรของท่านทั้งสองก็ได้กลับมาอยู่ที่นี่ เพื่อกะว่าจะมาดูแลผู้เป็นพ่อแม่ที่ไร่องุ่นแห่งนี้ และก็ได้มาเจอกับนกเอี้ยง นกเอี้ยงเธอนั้นเป็นคนดี ขยันหมั่นเพียรเอางานเอาการ ดูแลรับผิดชอบสวนนี้เป็นอย่างดีที่สุด และคุณนายกับท่านที่เป็นสามีนั้นก็รักเธอมาก จึงอยากจะขอเธอให้มาเป็นเมียลูกชายตน เพราะรู้ว่าเธอนั้นจะดูแลไร่แห่งนี้ได้อย่างดีที่สุด ลูกชายของคุณนายเจ้าของไร่องุ่นนั้น ก็รู้สึกถูกชะตากับนกเอี้ยงเป็นอย่างมากเช่นกัน เพราะเธอทั้งมีรูปร่างหน้าตาที่สะสวย กริยามารยาทดี เรียบร้อยทำงานเก่ง เรียกว่าเพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง เพียงแต่แค่เป็นคนยากจนก็เท่านั้น แต่มันไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรักเลย เพราะเจ้าของไร่องุ่นนี้ ต่างยินดีที่จะอยากได้นกเอี้ยง มาเป็นลูกสะใภ้ เพราะเชื่อว่าเธอนั้น จะดูแลบุตรชายของพวกเขาได้เป็นอย่างดี และในที่สุด นกเอี้ยงก็ได้แต่งงานกับบุตรชายของเจ้าของไร่องุ่น และก็ได้ครองรักกันอย่างมีความสุข นกเอี้ยงเธอทำหน้าที่ภรรยาได้อย่างดี แถมยังไม่ถือตัวต่อคนงานนับร้อยด้วยซ้ำ เธอยังดูแลพ่อแม่สามีเป็นอย่างดี จนในเวลาต่อมาหลายปีผ่านไป พ่อแม่ของสามีเธอนั้นก็ตายจาก เหลือแต่นกเอี้ยงกับสามีเธอ ที่อยู่ดูแลที่ไร่องุ่นแห่งนี้กันอย่างมีความสุข และก็มีลูกมีหลานมาสืบทอดสกุลต่อ ไร่องุ่นนี้ก็กลายเป็นมีชื่อเสียงโด่งดัง โดยมีผลผลิตคุณภาพ จึงมีผู้คนมาแย่งชิงซื้อหากันมากมาย และตั้งแต่นั้นมา ไร่แห่งนี้รวมถึงนกเอี้ยงกับครอบครัว ก็มีชีวิตที่สุขสบาย และก็ได้เลี้ยงดูคนงานให้สุขสบายด้วยเช่นกัน คนงานทุกคนที่รับจ้างทำงานให้กับเธอนั้น ก็ทำอย่างเต็มที่ และก็รักครอบครัวนกเอี้ยงเป็นอย่างมาก ผู้คนต่างช่วยกันทำงานให้สุดฝีมือ เพื่อตอบแทนที่นกเอี้ยง ดูแลครอบครัวคนงานทุกคน ให้อยู่ดีกินดี และมีความสุข แล้วตั้งแต่นั้นชีวิตของพวกเธอและคนงานก็ได้อยู่ร่วมกันเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่ และทุกคนก็ได้อยู่ที่นี่อย่างมีความสุขตลอดไป ความดีของนกเอี้ยงนั้น ที่กตัญญูรู้คุณต่อผู้เป็นพ่อแม่ของเธอ และผู้มีพระคุณ บุญกตัญญู จึงทำให้ชีวิตของเธอในทุกวันนี้ ได้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามานั่นเอง จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิทานลูกส้มทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ